คนที่นั่งยืนอยู่ข้างๆนะคะถ้ามองไม่ชัดนะคะหน้าเวทีเรายังว่างมากๆเลยนะคะมาให้กำลังใจกันใกล้ๆได้นะคะอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะเพลงนี้พิเศษมากๆเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่น้องแอมได้ใช้ใน
จะขอบคุณค่ะคุณเจนใจ
เวทีดวลเพลงชิงทุนค่ะเป็นผลงานเพลงของพี่ตายอรไทยนะคะ
ค่ะ เกรงใจเอฟซีนะคะ
ขอแค่รู้ข่าวค่ะ
เกรงใจ เอฟ ซี นะคะก็มาเยอะ
ในนามแฟนเก่า ก็สุขใจแล้ว
ถึงจะไกลหน่อยก็ไม่ก็มีความสุขได้เห็นแอมขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ค่ะนะคะ
สบายดีหรือเปล่า ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะคะมาลัยหน้าเวทีนะคะขอบคุณเสียงปรบมือนะคะรอยยิ้มหวานๆจากพี่น้องทุกทุกท่านนะคะอาช่วง